สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ครับให้กับทีมงานแล้วก็ให้กับอึ่งด้วยครับผมถ้าดูแล้วถ้าคลิปนี้นะฮะมีประโยชน์ก็ช่วยผมแชร์ได้หนึ่งครับวันนี้ ผมเอา BM ครับเป็น 528i นะครับผมตัว Luxury ครับปี 13 แท้แล้วก็จด 13 เลยตัวนี้ก่อน LCI นะครับผมอย่าสับสนนะฮะถ้า LCI แล้วเนี่ยมันจะ change ไฟหน้าประตูจะดูดนะครับผมพวกนี้นะฮะแต่ตัวนี้ก่อน change วันนี้มาแบบ peak ๆเลยนะฮะ BM ออกห้างตัว 528 4 ล้านกว่าวันนี้ราคาไม่ถึงล้านครับราคา 999,000 ครับสำหรับใครที่อยากได้คู่นี้นะฮะจัดมาเลยครับผมมีให้ทั้งหมด2คันสีขาวทั้งคู่ราคา 999,000 ครับจัดไฟแนนซ์ได้ถึง1,200,000 บาทว้าวราคานี้อัตราดอกเบี้ยยังได้อยู่ครับ 2.79 เริ่มต้นถามว่าคุณอึ่งรับประกันให้ไหมเอาอย่างนี้ครับรับประกัน1ปี 12,000 กิโล179 รายการ โว้เปิดฝากระโปรงขึ้นมาครับไม่รับประกันแค่แบตเตอรี่กับหัวเทียนเดี๋ยวผมพาไปดูภายในครับว่ากิโลแต่ละคันวิ่งกันไปเท่าไหร่ตามมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมมานั่งอยู่ 528i นะครับตัวนี้เป็นตัว Luxury นะครับมาดูกิโลไมล์ครับนะฮะกิโลไมล์วิ่งมา 99,817 กิโลนะครับภายในนี่ผมบอกเลยว่าสวยนะครับสภาพทรงบอกครับผมไม่โทรมนะฮะผมบอกเลยครับเพราะว่าไมล์วิ่งมาแค่ 99,000 ผมเลยมาทำราคาลงมาเลยครับนะ 999,000 ครับมานะฮะจัดไฟแนนซ์ได้ถึง1,200,000 เลยกับอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น4ปี 2.79 5 ปี 2.99 ครับนะรับประกันหลังการขายไปนะฮะ1ปีหรือว่า 12,000 กิโลนะครับผมหรือว่า 179 รายการของฟิกแมนนะครับ มาดูที่เบาะครับเบาะนี่จะเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะคู่หน้านะฮะไม่เสียไม่ชำรุดนะครับผมแล้วก็ตัวมีนะฮะปุ่มสวิตช์นะฮะกดม่านหลังนะครับผมตัวนี้มาให้พร้อมกับม่านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับปุ่ม cruise start นะครับผมมาดูที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยนะฮะสภาพค่อนข้างดีเลยนะฮะนี่ครับถือว่าโอเคเลยก้านของพวงมาลัยด้านซ้ายและด้านขวาก็จะเป็นตัว multifunction นะฮะไว้สำหรับรับเสียงนะเบาเสียงนะครับเปลี่ยนเครื่อง FM AM หรือว่าเลือกเล่นเมนูหลังของก้านของพวงมาลัยนะฮะก็จะมีตัวเล่นเกียร์แบบ Paddle Shift นะครับผมต้องบอกก่อนนะฮะตัวเล่นเกียร์ Paddle Shift เนี่ยมันจะมีให้เฉพาะ 525 ขึ้นแล้วก็ 528 เท่านั้นนะฮะถ้าเป็น 520 นี่ยังไม่มีตัวนี้ไว้สำหรับเล่นเกียร์คู่กับเกียร์ไฟฟ้า 8 speed สามารถเล่นแบบ Tiptronic ได้นะครับเพียงผลักไปทางด้านซ้ายมือนะฮะแล้วก็โยกลงนะครับผมโยกลงแบบนี้นะฮะใช้ง่ายครับมาดูหน้าจอตรงกลางกันหน่อยครับหน้าจอตรงกลางสามารถรองรับแผนที่นำทางหรือว่าเนวี่นำทางได้เรียบร้อยหน้าจอถ้าเป็น 528 นะครับจะเป็นตัว LCI หรือยังไม่ LCI ก็ช่างนะครับจะได้ 3 จอ คือจอแรกก็คือจออยู่ที่ติดกับคอนโซลด้านหน้า จอที่ 2 ก็คือจะเป็นอยู่ที่หลังของเบาะนะครับผมทั้งสองข้างสามารถใช้งานได้ปกติไม่เสียใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ตัวหน้าจอไว้เลือกเล่นนะฮะต้องเลือกเล่นคู่ตัว iDrive นะครับเมนูครับเหมือนกับตัว iDrive ใหญ่ทุกประการทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น media radio navi นำทางนะฮะการประวัติการ service นะฮะ ของลูกค้าเก่าๆนะครับว่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันวันที่เท่าไรปีอะไรนะครับผมตัวนี้ก็รองรับเรียบร้อยแล้วที่สำคัญก็คือมารองรับแผนที่นำทางให้คุณเรียบร้อยแล้วคอนโซลด้านบนนะครับผมสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็ลายไม้นะฮะสีเทาแล้วก็ตัดด้วยขอบเลสโครเมียมสีเงินนะครับนี่ครับทำให้ดูโดดเด่นขึ้นนะตัวคอนโซลหรือว่าแผงประตูเนี่ยลายหนังสีน้ำตาลนะครับตัดกับสีดำมาดูระบบแอร์กันหน่อยครับระบบแอร์นะครับผมของ528เนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าพวก525หรือว่า520นะครับระบบแอร์จะเป็นแอร์แยกอุณหภูมิแยกแล้วก็แรงลมแยกซ้ายและขวานะครับผมส่วนอย่างอื่นใช้เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นพวกไรฟ้าหรือว่าพวก Max หรือว่า AC ทั้งหลายแหละก็คือใช้เหมือนกันทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ตัวแรงลมปะทะนะครับผมเข้าหาตัวหรือว่ายิงลงพื้นตัวนี้ก็แยกซ้ายและขวาให้ออปชันนี้นะครับ เกือบเทียบเท่านี่เกือบพอๆกับซีรีส์7แล้วนะมาดูที่เกียร์ครับเกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้า8 speed พร้อมกับลูกเล่นนะฮะโหมดแบบสปอร์ตบวกนะครับถึง4โหมดด้วยกันนะครับจะมีสปอร์ตบวกแล้วก็ตัวสปอร์ตแล้วก็ตัว comfort แล้วก็ตัวประหยัดน้ำมันอย่างเช่นนะ ECO Pro มีให้ทั้งหมด4โหมดในการขับนะฮะตัว 528i นะครับในคู่นี้ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี้นะครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับ park sensor นะฮะระบบเบรกก็เป็นเบรกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนด้านบนหลังคานะฮะไม่มีเลขอักขระเลขยันต์ใดๆทั้งสิ้นสภาพโดยรวมนะภายในนะฮะผมบอกเลยว่าสภาพนะ 85% เลยนะฮะสภาพภายในตอนนี้ผมมานั่งนะฮะห้องผู้โดยสารครับโอ้โหใหญ่มากครับนะฮะด้านข้างก็จะมีม่านข้างนะฮะปิดไว้นะครับผมนี่ครับแยกเป็น2โซนนะครับม่านข้างนะครับผมก็คือมีนะฮะบานแบบเต็มกับบานเล็กนะครับผมนี่ฮะให้สองข้างก็คือการแสงแดดนะฮะการมองเห็นนะครับอย่างที่ผมบอกครับก็คือตัว528เนี่ยจะมี2จอที่ติดอยู่หลังหัวหมอนนะครับทั้ง2อันนะฮะใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมนี่ครับตัวนี้นะฮะจะเล่นคู่กับรีโมทนะฮะจะมีรีโมทให้นะครับผมด้านจะมีรีโมท1แค่1ตัวนะครับเหมือนกับพวก525เลยนะครับแต่ว่ามันจะเวลาเราจะใช้นะฮะมันก็จะกด L กับตัว R นะครับผมก็คือใช้นะครับสามารถใช้คู่กับจอด้านหลังนะของเราได้นะปกติได้เลยนะครับพวกนี้นะครับผมคอนโซลตรงกลางก็จะมี2ช่องแอร์ไม่ต้องรอแอร์จากคอนโซลด้านหน้านะครับสภาพโดยรวมเบาะด้านหลังนะฮะ ตัวใหญ่นั่งสบายเลยนะฮะระหว่างขาหรือว่าหัวเข่า กับเบาะนะฮะคู่หน้านะฮะหรูเหลือเยอะๆเลยนะนั่งได้สบายๆครับไม่อึดอัดแน่นอนครับผมสภาพโดยรวมเนี่ยผมบอกเลยว่านะ 85% ใครอยากได้ราคา 999,000 รีบจัดรีบจองเลยครับสำหรับ 528i ตัว Luxury สีขาวเลยครับผมรถสวยๆรับประกันอุบัติเหตุทุกกรณีครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝากระโปรงด้านท้ายครับตามผมมาครับ เอาละตอนนี้ผมมายืนอยู่ด้านหลังนะฮะตัว 528i นะครับผมด้านท้ายไฟท้ายก็ไม่แตกไม่ร้าวนะฮะสภาพพร้อมใช้งานสีโดยรวมนะด้านท้ายนะครับผมไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยแผลสดใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวผมจะลองเปิดฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงแบบธรรมดานะฮะสามารถเอามือสอดใส่แล้วก็กดนิดเดียวครับกระเด้งขึ้นให้เลยรอยตะเข็บรอยแนวยาเดิมๆบางๆนะครับผมไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรอยแนวยาบางเส้นเล็กนะครับเหมือนกันทั้งซ้ายและขวาขอบยางนะครับผมที่กันกระแทกหรือว่ากันน้ำซึมเข้านะครับผมพวกนี้ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผมรอยตะเข็บนะฮะสะโพกด้านซ้ายและสะโพกด้านขวาของตัวรถนะครับผมรอยหยักเหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะสภาพโดยรวมผมบอกว่าคันนี้สวยมากๆคันนี้เป็นพวกยางรันแฟตเรียบร้อยแล้วพวกนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งคันครับว่าสภาพภายในจะสวยกริบเท่าไหร่แล้วก็ไมล์เท่าไหร่ครับตามมาครับ เอาละตอนนี้ผมเข้ามาดูอีกหนึ่งคันนะครับนะฮะเป็น528เหมือนกันออปชั่นค่อนข้างเหมือนกันเดะทุกอย่างนะครับผมแต่ว่ากิโลไมล์จะแตกต่างจากคันที่แล้วครับคันนี้กิโลไมล์จะวิ่งน้อยกว่าครับกิโลไมล์วิ่งอยู่ที่ 89,155 กิโลนะสภาพโดยรวมนะฮะคันที่แล้วกับคันนี้สภาพใกล้เคียงกันทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในนะฮะความสะอาดสะอ้านนะครับผมทุกอย่างเลยออปชั่นโดยรวมนะฮะเหมือนกับคันที่ แล้วนะฮะก็คือทุกอย่างเลยเพราะว่าเป็นตัวเดียวกันนะฮะ528นะฮะปี 13.13 แท้เหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะครับก็คือแตกต่างแค่กิโลไมล์แค่นั้นเองเดี๋ยวผมพาไปดูหัวน็อตฝากระโปรงทั้งคู่ดีกว่านะครับว่าความสวยงามเป็นเช่นไรตามมาครับ เอาละตอนนี้ผมพามาดูด้านคันขวามือของผมนะฮะผมสภาพหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดนะฮะแผงการชนวนความร้อนยังอยู่ครบนะฮะรอยซีลนะครับถ้าเป็น BM แท้ๆนะครับจะเป็นการพับเก็บตะเข็บเอานะครับผมพวกนี้นะฮะสังเกตดูง่ายนะครับผมถ้าหากว่าใครนะฮะที่มาแกะฝากระโปรงออกแล้วที่จะพับรีดเก็บกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยผมบอกค่อนข้างที่จะยากเลยมันคงกลับคืนมาสภาพแบบเดิมๆเหมือนป้ายแดงไม่ได้แน่นอนสภาพห้องเครื่องครับแห้งๆครับเครื่องยนต์ 2,000 เบนซิน 190 แรงม้านะครับผมคันนี้สภาพเอี่ยมๆเลยแห้งๆเลยนะครับผมไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันใดๆทั้งสิ้นคานหน้าเป็นคานเดิมๆสติ๊กเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานอยู่ครบหมดพลาสติกนะอยู่ด้านใน ไม่มีกรอบไม่มีแตกแล้วก็ไม่มีหักใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวผมพามาดูอีกด้านอีกหนึ่งคันครับอยู่ด้านซ้ายมือของผมนะฮะด้านซ้ายมือครับหัวน็อตเช่นกันครับไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะแผงการชนวนความร้อนนะฮะยังติดอยู่ครบนะฮะ ตรงรอยตะเข็บฝากระโปรงนะครับผมไม่มีการแกะการถอดใดๆทั้งสิ้นสติ๊กเกอร์นะฮะที่ติดเป็นคำเตือนนะฮะอยู่ครบหมดเลยขอบยางครับไม่ขาดนะครับผมสภาพห้องเครื่องแห้งๆครับไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันใดๆทั้งสิ้นไฟหน้านะฮะทั้งสองคันนะฮะไม่ขุ่นไม่มัวไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมสปอตไลท์ครับใช้งานได้ปกติน้ำไม่เข้าสีโดยรวมนะฮะกันชนด้านหน้าครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมคันนี้ไม่มีรอยแผลสดหรือว่ารอยแผลเป็นใดๆทั้งสิ้นราคาครับ 999,000 ราคาครับ 999,000 กับการรับประกันให้ถึง 1 ปี 12,000 กิโลนะครับผมรับประกันชนจมน้ำพลิกคว่ำคนตายในรถไม่แท้ให้นะครับผมใครที่ต้องการหารถสวยๆไว้ใช้กับราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทกับซีรีส์5ครับ 528i ผมว่า 2 คันนี้ คุณต้องรีบให้ไวที่สุดนะครับกับราคาโปรโมชั่นของ Breyton Sure วันนี้อึ่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.